ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ 6 เดือนแรกของปี 2023 Kitsguy เองก็แอบเฮ้อใจหายกับเวลาที่มันวาบไวขนาดนี้ แต่เวลานานขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าตลาดรถ EV เมืองไทยเริ่มเห็นภาพชัดเจน คนไทยต้องการอะไรกันแน่ พอเราเห็นยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าในครึ่งปีแรก 2023 จะพบว่ายอดจดทะเบียนหรือว่ายอดขาย EV แบบ retail ที่สูงที่สุดก็คือ byd atto 3 ทิ้งห่างจากคู่แข่งเบอร์อื่นๆ ส่วนที่ตามมาก็คือ Neta V และ Tesla Model Y จะเห็นได้ว่าคนไทยมักนิยมรถ EV ที่เป็นตัวถัง SUV และรถราคาถูกไปเลย รองลงมาก็จะเป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตู ในทางกลับกันนั้น การตอบรับ Tesla Model 3 กลับทำได้ด้อยกว่าที่คาดการไว้นัก จากเดิมที่คาดการว่า Model 3 นี่แหละ จะเป็นหมู่ทะลวงฟันยอดขายไปได้มาก เพราะตลาดรถซีดานพรีเมียมต้องการสูงไม่น้อยเลยในไทย ราคาเริ่มก็แค่ 1.7 ล้านบาท เหมือนกับตลาดอเมริกา เรียกว่าเคยน่ากลัวสุดๆ แต่ทว่ายอดจดทะเบียนโมเดล 3 กลับน้อยกว่าโมเดล Y เป็นอย่างมาก ในราคาที่ต่างกัน 200,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นส่วนต่างที่น้อยสำหรับกลุ่มเป้าหมาย แต่ Kitsguy ขอไม่ฟันธงถึงสาเหตุที่ยอดจดทะเบียน Tesla Model 3 น้อยกว่าที่คาดการมาก แต่มันก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือ ด้วยราคาของโมเดล 3 และ Y ในสายตากลุ่มเป้าหมาย คือไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ทว่าตัวโมเดล Y เองกลับมีอรรถประโยชน์ใช้สอยที่ดูคุ้มค่าเงินมากกว่ามาก ได้รถที่ใหญ่กว่าด้วย และจากการที่ Tesla Model 3 มีผลการตอบรับที่น้อยกว่าที่คาดการทำให้เราคิดไว้เลยว่า นี่คือโอกาสเกิดของ byd Seal ที่จะเป็น global product ตัวที่ 3 ที่จะมีการจำหน่ายทั่วโลก รวมถึงเมืองไทยด้วย แต่ทั้งนี้เรายังไม่สามารถฟันธงเลยว่า byd Seal จะกลายเป็นรถ top Product ท็อปยอดขายของเมืองไทยหรือเปล่า ราคาดั้งเดิมของ byd Seal ในจีนก่อนที่จะมีการหั่นราคาก็คือ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเริ่มต้นที่ 140,000 บาท จบที่รุ่นท็อปวิ่งได้สูงสุด 700 กิโลเมตร ราคา 1,285,000 บาท ส่วนรุ่น 4 Wheel Drive จบที่ 1,410,000 บาท ได้กำลังม้า 517 แรงม้า มีระยะทางวิ่งสูงสุด 650 กิโลเมตร ถ้าให้พูดตรงๆว่าสมรรถนะสเปคและราคาจำหน่าย แทบใกล้เคียงกับ Tesla Model 3 เป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ BYD จะได้เปรียบกว่า Tesla ก็คือ BYD ได้รับสิทธิส่วนลดจากรัฐบาลไทย เนื่องจาก BYD มีแผนการผลิตในเมืองไทยตามหลักเกณฑ์ของรัฐบาล ทำให้ราคาจำหน่ายโดยรวมอาจจะต้องถูกกว่า Tesla Model 3 ในไทยอีกระดับหนึ่ง ก่อนที่เราจะมองว่า byd Seal จะแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ เราต้องบอกข้อเสียของ BYD ก่อน อย่างแรกเลยก็คือ ดูเหมือนว่าลูกค้าชาวไทยยังให้การตอบรับแบรนด์สินค้าที่มาจากอเมริกามากกว่าประเทศจีนเสมอ แม้ว่ายอดขายและศักดิ์ศรีของ BYD ทุกวันนี้ เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ EV โลกแล้ว แต่ถ้าถอดสมการด้านยอดขายออกจะพบว่า Tesla กลับมียอดขายที่ไปได้ดีในหลายประเทศในแถบเอเชีย อเมริกา และยุโรปมากกว่า ทำให้ภาพของ Tesla จะดูเป็น global car มากกว่า BYD ซึ่ง BYD นั้นขายดีในจีนมากกว่า ยังไม่รวมภาพลักษณ์ผู้นำเทคโนโลยี EV และภาพลักษณ์ผู้บริหารก็ยิ่งส่งเสริมความพรีเมียมให้แก่ Tesla ได้ แต่ถ้าให้เทียบอย่างเป็นธรรม ยังไงก็ตามเทียบกับแบรนด์จีนด้วยกันแล้วก็ BYD ก็กินขาดด้านภาพลักษณ์ความเป็นรถผู้นำ EV เคียงคู่กับ Tesla ได้มากกว่าอยู่ดีนั่นแหละ มาดูตัวรถกัน จะพบว่า byd Seal ดูเป็นรถซีดานขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ที่มีความลงตัวด้านแพ็กเกจรถมากที่สุด เมื่อเทียบกับ BYD ซีดานที่จัดแสดงในไทยทุกคัน ก็คือความลงตัวในตำแหน่งท่านั่งทุกที่นั่ง ที่สบายไม่เตี้ยไป หรือยืดเหยียดขามากเกินไป มีพื้นที่ legroom หลังกว้างขวางแบบสุดๆ ขณะเดียวกัน เมื่อเราดูกรอบกระจกหรือว่า glass house เคยทำนายว่ามันน่าจะดูอึดอัดเนาะ แต่กลับกลายเป็นว่า byd Seal ก็เหมือนเป็นรถสองโลกในแง่คันเดียวกัน ก็คือ เมื่อเรานั่งโดยสารตอนหน้า จะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตจริงๆ แนวเส้นหลังคาอาจจะรู้สึกให้ความเฉี่ยวหัวนิดๆ แต่ก็ไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าเสียวศีรษะเลย แต่พอเอาร่างกายไปนั่งเบาะหลังปุ๊บ กลับพบความโล่งสบายอย่างคาดไม่ถึง ด้วยเบาะนั่งหลังที่นั่งสบาย และมีเนื้อที่เหนือศีรษะที่ไม่อึดอัดเท่าไหร่นัก การเข้าออกห้องโดยสารทำได้ง่ายดายกว่าที่คิด พูดตรงๆเลยว่าตำแหน่งเบาะนั่งหลัง นั่งดีกว่า BYD ฮั่นซีดานรุ่นใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลย เราคาดว่า byd Seal น่าจะเป็นรถที่มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำรถซีดาน EV มาระยะใหญ่ พอมีโอกาสปรับแก้ไข พวกเขาก็สามารถสร้าง EV บนพื้นฐาน e-platform 3.0 ให้ดีไปเลย โดยใช้เทคโนโลยี Cell to Body ก็ดูเหมือนว่า byd Seal ก็พัฒนาให้เป็นรถแนวกึ่งครอบครัวระดับ D segment ไปเลย คือดูเผินๆก็เหมือนสปอร์ตซีดาน แต่มองให้ลึกแล้วมันก็โดนสัดส่วนเส้นสายหลอกตาไม่น้อยเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วตัวรถก็มีความเรียบง่าย และมีความหรูหราลงตัวอยู่ จุดขายหนึ่งที่เรามองว่า byd Seal น่าจะโดนใจคนไทยอยู่ก็คือการพยายามถ่ายทอดความ craftsmanship จาก BYD ฮั่นมาใส่ใน byd Seal คันนี้ คือการเลือกวัสดุหุ้มและความตั้งใจในการผลิตชิ้นส่วนภายในแต่ละอย่าง ดูเหมือนจะตั้งใจมาก มีความนุ่มแน่นไม่น้อยเลย ไม่ได้จับแล้วรู้สึกโหวงๆเหมือนกับรถจีนบางแบรนด์ บางรุ่นที่อาจจะดูแพง แต่ยังขาดความนุ่มแน่นของชิ้นส่วน บอกตรงๆว่า feeling แบบนี้ทำได้ยากมากเหมือนกัน สรุปด้านแพ็กเกจดูเหมือนว่า byd Seal สามารถตอบโจทย์ด้านอารมณ์และเหตุผลการซื้ออยู่ตรงกลางพอดี ถ้าให้ชั่งน้ำหนักกันดีๆ มันก็ยังมีแรงจูงใจในการซื้ออยู่ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ BYD Seal ยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดในไทยก็คือ ในอนาคตอันสั้น BYD Revel Thailand ยังไม่มี SUV ระดับ D segment มาทับลายทับยอดขายกันเองกับ byd Seal มันอาจทำให้การตัดสินใจซื้อไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก สำหรับจุดขายเทคโนโลยี Cell to Body ถือเป็นครั้งแรกของ BYD ประมาณว่าเขาเอาแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ฝังเข้ากับโครงร่างของตัวถังรถเลย รวมๆจะขยายความหนาแน่นของเซลล์แบตเตอรี่ได้ โดยใช้พื้นที่อันจำกัด สามารถออกแบบรถได้เตี้ยลง แต่ยังคงพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ส่งผลดีต่อการออกแบบรูปทรงรถที่เพรียวบางลง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ห้องโดยสาร byd Seal มีพื้นที่น่ามหัศจรรย์ได้ และยังมีพื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังถึง 402 ลิตร ส่วนจุดขายด้านเทคโนโลยีอื่นก็มีเพียบ ปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้ BYD Seal ดังในไทยแน่นอนก็คือ ราคาจำหน่ายที่ทางบริษัทในไทยจะต้องวางให้รู้สึกว่าน่าสนใจ ส่วนความคาดหวังที่จะทำให้ BYD Revel Thailand สต็อกอะไหล่หรือว่าสร้างความประทับใจหลังการขายให้มากกว่านี้ อันนี้เราคงต้องพึ่งพิงให้แฟนๆ Kitsguy พยายาม feedback ให้แก่ทางบริษัทครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกัน โปรดคอมเมนต์ด้านล่างครับ